ท่านที่เข้ามารับฟังขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานแล้วกล่าวคำว่าสาธุ ขอให้ดวงดาวพลิกฟื้นชีวิตของข้าพเจ้าด้วยเถิด แล้วตามด้วยวันเดือนปีเกิดและชื่อเล่นค่ะ สวัสดีค่ะชาวราศีธนู วันนี้เราจะมาเปิดดวงในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ ดวงดาวอยากจะบอก อยากจะเตือนสิ่งใด ขอให้ท่านตั้งใจฟังอย่างมีสติ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับชาวราศีธนูช่วงนี้มีสัญญาณบ่งบอกว่าอยากได้อะไรก็ต้องไขว่คว้าหามาด้วยตนเองนะคะ ถึงจะมีโอกาสสำเร็จมากกว่า ทั้งเรื่องทรัพย์สินเงินทอง เรื่องรักใคร่เสน่หา แต่ก็ควรระวังค่ะ ในการเชื่อมั่นในตนเองมากเกินไป อาจจะทำให้คิดผิด ตัดสินใจผิด แล้วก็นำไปสู่ความวอดวายสูญสิ้นในพริบตาได้เช่นกันเรามาดูกันว่าดวงชะตาในวันที่ ยี่สิบสี่ จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมพร้อมๆกันนะคะ ดวงการเงินอะไรที่ว่าแย่ๆจะกลับมาดีแน่นอน การเงินก็เช่นกันค่ะ หากจะหารายได้เพิ่มเติมยังพอที่จะประคับประคองไปได้ อาจจะมีงานใหญ่เข้ามานะคะสำหรับชาวราศีธนู เข้ามาช่วยในเรื่องของการเงินของคุณให้ผ่านวิกฤต ขอเพียงแค่คิดวิเคราะห์ในการตัดสินใจ หากมีผู้มาชวนลงทุน ก็อยู่ในระยะที่ไม่แน่นอนเท่าไหร่นะคะ ทั้งจากการติดต่อสัมพันธ์ใดๆก็ตาม มีเกณฑ์ที่จะเสียรู้เสียเปรียบมากกว่า ดังนั้นนะคะ ชาวราศีธนูในช่วงนี้ งานเข้ามาแต่เราก็ต้องสแกนนิดนึงนะคะ ระวังให้มากเป็นพิเศษ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราตัดสินใจลงทุนไปแล้ว อันนี้มันจะดึงคืนไม่ได้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการเงินเนาะ ส่วนเรื่องของการงานนะคะ เป็นระยะที่ควรให้ความสำคัญกับงาน ภารกิจที่ทำประจำรวมถึงการสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ถึงจะไม่ถูกขัดขวางจนเป็นอุปสรรคทำให้งานของคุณสะดุดได้ หรือนำไปสู่ปัญหานะคะสำหรับคนว่างงานหากจะสมัครงานหางานใกล้บ้านหรือใกล้ถิ่นกำเนิดภูมิลำเนาเดิม มีโอกาสที่ได้งานมากค่ะ บางคนอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานอยากจะย้ายกลับไปบ้านเนี่ย ช่วงนี้ถือว่าเหมาะมากๆนะคะ ดวงความรัก รักระหว่างทาง อ่า อาจจะได้เจอรักในการเดินทางนะคะ บางคนอาจจะไปทัศนศึกษาศึกษาอบรมสัมมนาต่างจังหวัดก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมสานรักพัฒนากันอย่างรวดเร็ว แต่ก่อนจะทุ่มเทใจให้กับใครนะคะ ก็ควรจะตั้งสติทำใจไว้ก่อน เพราะว่าระยะที่เรารู้จักกันน่ะ มันเป็นระยะสั้นๆ ผ่านมาผ่านไปอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะคะส่วนดวงครอบครัวเป็นระยะที่อดทนอดกลั้นและหลีกเลี่ยงที่จะแสดงความรู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจ ถ้าญาติผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวทำให้ไม่พอใจ ดังนั้นระงับสติอารมณ์ความสงบร่มเย็นนะคะ จะนำไปสู่ความสุขในครอบครัว สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำรงชีวิต คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ดวงดาวจงประทานแก่ท่าน ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆตลอดปี สองห้าหกเจ็ด และตลอดไป หากท่านประสงค์จะทำบุญขอเพียงท่านกดถูกใจกดแชร์หนึ่งครั้งก็เปรียบเสมือนท่านได้ทำบุญใหญ่แล้วนะ สาธุค่ะ